ก็สวัสดีครับ เอาสังไงง่องเลยรถไม้เฮา ตอนนี้ก็มาอยู่กับเถ้าแก่ใหม่นะครับ เล่น Kobelco Mark T 120นะครับ แกบอกว่าจัดมา55ครับ แต่ซ่อมหมดไปแล้วครับ200,000 กว่า เอาแบบเก็บทุกรายละเอียดนะครับ ผู้ใหญ่เล่นสวนกระแสโควิดเลยครับ สุดยอดเลย ออกแมคโครมาสวนกระแสโควิดอีกคันเลยครับ คนขับแมคโครเราก็ มาจากสังกัดเซเบียเลยนะครับเนี่ย จ้างเขาขับรถดั้มครับแล้วมารับจ้างขับแมคโครครับสุดจัดเลยครับ ได้ยินข่าวว่ารถคันนี้ขับคล่องมาก เจ้าเมกานี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ จุกจิกเอาเรื่องเหมือนกันครับ ส่วนมากก็เป็นระบบไฟครับ วันนั้นก็ไปล้างครับไปล้างรถแล้วก็ฉีดเข้าที่ไดชาร์จเรียบร้อยครับไดช็อต รถเก่าญี่ปุ่นส่วนมากก็ จะมีปัญหาเรื่อง หม้อน้ำ จุดฟรีปั๊ม จุดระบายความร้อนนี่ครับจะเจอเยอะครับ มันเป็นหม้อน้ำสองแถวนะครับ ประเทศญี่ปุ่นประเทศบ้านเขามันไม่ใช่ประเทศร้อนนะครับ มันประเทศเมืองเย็นเมืองหิมะครับ ก็ใช้หม้อน้ำแผงเล็กๆแล้วก็มาอยู่ที่ไทย2ช่องไม่พอหรอกครับ มันต้องระดับ4ช่อง5ช่อง ก็คงว่า7ช่องครับ อันนี้สอสมหวังก็มาอยู่นี่ครับ ถ้าแก่ใจดีครับทีมงานนี้ ข้าวฟรีเหล้าฟรีทุกอย่างครับฟรีทุกอย่างไม่ให้เสียครับ ใจดีครับ อาหารการกินอยู่ดีกินดีครับ เสียหกครับคันนี้เสียหก เผาข้างนี่เอา ทำรั้วบ้านได้สบายครับ ไอ้หนุ่มเผาข้างครับฉายาเขา ขาดเป็นว่าเล่นหายใจแรงก็ขาดครับล็อกกี้กันนี้ครับ พื้นที่บริเวณนี้เขตนี้น่ะเงินมันง่ายครับส่วนมากเขาจะไม่ค้างเงินน่ะ จะเป็นเงินสดเงินสดอย่างเดียวน่ะ การเงินมันคล่องครับ มันเลยคุ้มครับ เป็นเขตที่น่าวิ่งครับผมก็มาวิ่งนี่เพราะว่าเงินนี้ได้ทุกบาททุกสตางค์ครับ ก็เปอร์เซ็นต์ที่เถ้าแก่จะอยู่รอดนะ ง่ายครับ ไม่ใช่ปัญหาเลย ถือว่าโอเคนะครับสภาพแบบไม่ต้องเก็บเลยครับ55เนี่ย คนขับนี่บอกไม่กล้าเร่งสุดครับเร็วจัดครับ ทีนี้เป็นถิ่นของผู้ใหญ่เองครับเขาก็เลย ว่าง่ายว่าบารมีได้ครับ และคนเขตนี้ก็ไม่ค่อยตุกติกเรื่องเงินค่าถมที่ถมอะไรเท่าไหร่ครับ บางที่นี่ถมก่อนเรื่องเงินค่อยว่ากันทีหลังครับ บางที่ก็ในหน้ากลัวไม่ได้งานได้งาน รับปากหมดครับ คล่องดีครับ ถ้าฝนมาอีกดอกหนึ่งก็น่าจะจบทุกอย่างครับคนก็คงจะหว่านข้าวครับแล้วก็ บ่อดินน่าจะหายากขึ้นณช่วงเวลานี้นะครับใครมีเงินรีบซื้อนะครับ อะไรเชียงกงถูกครับ แล้วก็ รถดั้มถ้าจะซื้อมีเงินจริงๆแนะนำให้ซื้อตอนนี้ครับ รถดั้มราคา drop ลงมาครับหลายหมื่นเหมือนกันครับ12,000 30,000เลยนะครับบางอูเนี่ย เพราะว่า บางทีโควิดมากระเทือนลูกค้าที่มามัดจำรถอาจจะยกเลิกบางคนก็ ไม่กล้าซื้อเพิ่ม ถ้ามีเงินแนะนำให้ซื้อตอนนี้ครับสวนกระแสโควิดไปเลยครับ ถ้าอยากได้ราคาถูกจริงนะ ธุรกิจหลายอย่างก็มาชะงักครับ ตอนนี้ก็ สั่งเคอร์ฟิวต่อไปอีก1 เดือนครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ผมว่าคนเดือดร้อนสุดหน้าก็ จะเป็น พนักงานรับจ้างครับ ที่มีเงินเดือนที่บริษัทสั่งให้หยุด หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าครับลำบาก อาชีพดินก็ ยังไม่ถือว่ากระทบเท่าไหร่ ก็พอได้ทำพอได้วิ่งอยู่ครับ แต่สำหรับรถล่องรถอะไรที่ ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่เขาอนุญาตให้วิ่งได้ทั้งคืนก็ drop แน่นอนครับ เมกาสิงหมอบครับสิงหมอบ บางฝุ่นหน้าถอดออกตั้งแต่เดือนแรกครับผมบอกไม่ไหวครับ มันลากฝุ่นเกินครับ ทำงานต่อเนื่องดีมากเลยครับ ดูใต้ท้องแล้วไม่มีที่เยิ้มเลยครับรถคันนี้ กระบอกอะไรไม่มีเยิ้มเลยครับ ก็ให้กำลังใจทุกอาชีพการทำงานนะครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ